สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับ วันนี้พบกันนะครับในชั่วโมงคณิตศาสตร์นะครับ สำหรับชั่วโมงคณิตศาสตร์วันนี้นะครับ คุณครูมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ เดี๋ยวเด็กไปรับชมวิดีโอกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูนิดนะคะ ในบทที่ 6 เรื่องเศษส่วนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้การบวก การลบ เศษส่วนจำนวนคละกันค่ะ เมื่อเรียนจบแล้ว นักเรียนสามารถบวก ลบ เศษส่วนจำนวนคละนะคะ นักเรียนเขียนรูปแสดง2เศษ1ส่วน4ได้อย่างไรคะ น้องออมสินค่ะ เขียนแถบกระดาษ3แถบนะคะ ระบายสีเต็ม2แถบ อีก1แถบแบ่งเป็น4ส่วน ระบายสี1ส่วนค่ะ ดังนี้นะคะ แล้วเขียนรูปแสดงเศษ1ส่วน2ได้อย่างไรคะ น้องต้นกล้าค่ะ เขียนแถบกระดาษ1แถบ แบ่งเป็น2ส่วน แล้วระบายสี1ส่วนนะคะ ดังนี้ค่ะ นำ2เศษ1ส่วน4บวกเศษ1ส่วน2จะได้ผลบวกเท่ากับเศษส่วนใดคะ น้องแก้วตาค่ะ แบ่งแถบกระดาษเศษ1ส่วน2เป็น4ส่วนเท่าๆกัน แล้วนำไปรวมกับเศษ1ส่วน4เศษ1ส่วน2เท่ากับเศษ2ส่วน4นะคะ เมื่อนำไปรวมกับเศษ1ส่วน4จะได้ดังนี้ค่ะ2เศษ1ส่วน4บวกเศษ1ส่วน2ได้เท่ากับ2เศษ3ส่วน4นั่นเองค่ะ สังเกต2เศษ1ส่วน4นะคะ ประกอบด้วยจำนวนนับกับเศษส่วนค่ะ แถบจำนวน2แถบระบายสีเต็มทั้ง2แถบแทนจำนวน2แถบจำนวน1แถบแบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกัน ระบายสี1ส่วน เขียนแทนด้วยเศษ1ส่วน4ค่ะ 2 เศษ1ส่วน4เท่ากับ2บวกกับเศษ1ส่วน4นั่นเองค่ะ สังเกตนะคะ2เศษ1ส่วน4บวกเศษ1ส่วน2สามารถนำเศษส่วนมาบวกกันได้ค่ะ ได้ดังนี้นะคะ2เศษ1ส่วน4บวกเศษ1ส่วน2เท่ากับ นำเศษส่วนมาบวกกันค่ะ ได้2บวกกับเศษ1ส่วน4บวกเศษ1ส่วน2นะคะ และเนื่องจากเศษ1ส่วน2เท่ากับเศษ2ส่วน4เราจึงได้ผลบวกเท่ากับ2บวกด้วย เศษ1ส่วน4บวกเศษ2ส่วน4ค่ะ เศษ1ส่วน4บวกเศษ2ส่วน4ได้เท่ากับเศษ3ส่วน4ค่ะ ดังนั้นผลบวกจึงได้เท่ากับ2บวกเศษ3ส่วน4หรือ2เศษ3ส่วน4นั่นเองค่ะ แล้วมีวิธีการหาผลบวกวิธีอื่นอีกไหมคะ น้องขุนค่ะ น้องขุนใช้วิธีใดคะ เขียนจำนวนคละในรูปเศษเกิน แล้วบวกเศษส่วน ทำอย่างไรคะ แบ่งแถบกระดาษ2เศษ1ส่วน4เป็น4ส่วนเท่าๆกัน จากแถบกระดาษสีเหลืองนะคะ จะได้เท่ากับ2เศษ1ส่วน4มีค่าเท่ากับเศษ4ส่วน4บวกเศษ4ส่วน4บวกเศษ1ส่วน4นั่นเองค่ะ หรือเท่ากับ นำตัวเศษมาบวกรวมกันตัวส่วนคงเดิมนะคะ หรือนำจำนวนนับคูณกับตัวส่วน บวกด้วยตัวเศษตัวส่วนคงเดิมค่ะ ได้เท่ากับเศษ9ส่วน4นั่นเองค่ะ แถบกระดาษสีเหลืองนะคะ แทนด้วยจำนวนเศษ9ส่วน4และแถบกระดาษสีส้ม แทนด้วยจำนวนเศษ1ส่วน2ค่ะ เรามาหาผลบวกกันนะคะ เศษ9ส่วน4บวกด้วยเศษ1ส่วน2เท่ากับเศษ9ส่วน4บวกด้วยเศษ2ส่วน4นั่นเองค่ะ ได้เท่ากับนำตัวเศษบวกกันตัวส่วนคงเดิม ได้เท่ากับเศษ11ส่วน4ค่ะ แล้วเขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคละนะคะ เรามาช่วยกันเขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคละกันค่ะ ดูแถบแสดงจำนวนแรกนะคะ ได้เท่ากับ1ค่ะ แถบแสดงจำนวนที่2นะคะ ก็ได้เท่ากับ1แถบแสดงจำนวนแถบที่3เขียนแสดงจำนวนได้เศษ3ส่วน4ค่ะ ดังนั้นนะคะ เขียนในรูปของจำนวนคละจึงได้เท่ากับ2เศษ3ส่วน4นั่นเองค่ะ ดังนั้น2เศษ1ส่วน4บวกเศษ1ส่วน2จึงเท่ากับ2เศษ3ส่วน4ค่ะ การบวกเศษส่วนกับจำนวนคละนักเรียนมีวิธีหาผลบวกอย่างไรคะ น้องแก้วตาค่ะ แยกจำนวนคละเป็นจำนวนนับและเศษส่วน จากนั้นนำเศษส่วนมาบวกกันค่ะ มีวิธีอื่นอีกไหมคะ น้องขุนค่ะ เขียนจำนวนคละในรูปเศษเกิน แล้วจึงบวกเศษส่วนนะคะ1เศษ2ส่วน3บวก2เศษ3ส่วน6จะได้ผลบวกเท่ากับเศษส่วนใดคะ น้องต้นกล้าค่ะ น้องต้นกล้าทำอย่างไรคะ เขียนจำนวนคละในรูปเศษเกิน แล้วบวกเศษส่วนนะคะ1เศษ2ส่วน3เท่ากับนำจำนวนนับคูณกับตัวส่วน บวกด้วยตัวเศษ ตัวส่วนคงเดิมนะคะ ได้เท่ากับเศษ5ส่วน3 2เศษ3ส่วน6นำจำนวนนับคูณกับตัวส่วนบวกด้วยตัวเศษ ตัวส่วนคงเดิม ได้เท่ากับเศษ15ส่วน6ค่ะ1เศษ2ส่วน3บวก2เศษ3ส่วน6จึงเท่ากับเศษ5ส่วน3บวกเศษ15ส่วน6ได้เท่ากับนำเศษ5ส่วน3คูณด้วย2ทั้งตัวเศษและตัวส่วน บวกด้วยเศษ15ส่วน6ค่ะ ได้เท่ากับเศษ10ส่วน6บวกเศษ15ส่วน6นำตัวเศษบวกกันตัวส่วนคงเดิมนะคะ ได้เท่ากับเศษ25ส่วน6หรือ4เศษ1ส่วน6ค่ะ ดังนั้น1เศษ2ส่วน3บวก2เศษ3ส่วน6จึงเท่ากับ4เศษ1ส่วน6ค่ะ แล้วมีวิธีการหาผลบวกวิธีอื่นอีกไหมคะ น้องออมสินค่ะ น้องออมสินทำอย่างไรคะนำจำนวนคละเขียนในรูปจำนวนนับกับเศษส่วน นำจำนวนนับบวกกัน และนำเศษส่วนบวกกันนะคะนำ1เศษ2ส่วน3เขียนในรูปจำนวนนับกับเศษส่วนได้เท่ากับ1บวกเศษ2ส่วน3ค่ะ และ2เศษ3ส่วน6เขียนในรูปจำนวนนับกับเศษส่วนได้เท่ากับ2บวกเศษ3ส่วน6แล้วนำ2จำนวนมาบวกกันนะคะ เรามาช่วยน้องออมสินหาผลบวกกันค่ะ 1 เศษ2ส่วน3บวก2เศษ3ส่วน6เขียนแต่ละจำนวนในรูปของจำนวนนับบวกเศษส่วนแล้วนะคะ เราจะนำจำนวนนับบวกกันค่ะ และนำเศษส่วนมาบวกกันนะคะ จำนวนนับบวกกันได้เท่ากับ3ค่ะ และเศษส่วนบวกกันนะคะ เนื่องจากตัวส่วนยังไม่เท่ากันนะคะ นำเศษ2ส่วน3คูณด้วย2ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ได้ดังนี้ค่ะ จะได้เศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน จึงนำตัวเศษบวกกันตัวส่วนคงเดิมค่ะ ได้เท่ากับเศษ7ส่วน6นะคะ และเศษ7ส่วน6เป็นเศษเกินค่ะ เขียนเศษ7ส่วน6ในรูปของจำนวนคละก่อนนะคะ ได้เท่ากับ1เศษ1ส่วน6ค่ะ นำจำนวนนับบวกกับจำนวนนับนะคะ ได้เท่ากับ4เศษ1ส่วน6ค่ะ ดังนั้น1เศษ2ส่วน3บวก2เศษ3ส่วน6จึงได้เท่ากับ4เศษ1ส่วน6ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ1เศษ2ส่วน5ลบเศษ7ส่วน10จะหาผลลบได้อย่างไรคะ น้องต้นกล้าค่ะ ทำอย่างไรดีคะ เขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินแล้วลบเศษส่วนนะคะ เรามาเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินกันก่อนนะคะ1เศษ2ส่วน5เท่ากับ นำจำนวนนับคูณกับตัวส่วนแล้วบวกกับตัวเศษตัวส่วนคงเดิมค่ะได้เท่ากับเศษ7ส่วน5 1เศษ2ส่วน5ลบเศษ7ส่วน10เท่ากับเศษ7ส่วน5ลบเศษ7ส่วน10ตัวส่วนยังไม่เท่ากันนะคะ จึงนำเศษ7ส่วน5คูณด้วย2ทั้งตัวเศษและตัวส่วนก่อนค่ะ ได้เท่ากับเศษ14ส่วน10ลบเศษ7ส่วน10นำตัวเศษลบกันตัวส่วนคงเดิมได้เท่ากับเศษ7ส่วน10ค่ะ ดังนั้น1เศษ2ส่วน5ลบเศษ7ส่วน10เท่ากับเศษ7ส่วน10นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนหาผลบวกและผลลบต่อไปนี้ค่ะ ในระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรมให้นักเรียนกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมและเมื่อทำกิจกรรมเสร็จให้นักเรียนกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อนะคะ นักเรียนหาผลบวกและผลลบกันเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ หาผลบวกของ1เศษ2ส่วน9บวก2เศษ1ส่วน3หาผลบวกได้อย่างไรคะ น้องขุนค่ะ น้องขุนใช้วิธีใดคะ เขียนจำนวนคละในรูปเศษเกิน แล้วบวกเศษส่วนนะคะ เราไปช่วยน้องขุนหาผลลัพธ์กันค่ะ1เศษ2ส่วน9บวก2เศษ1ส่วน3เขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินจะได้เศษ11ส่วน9บวกเศษ7ส่วน3เนื่องจากตัวส่วนยังไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นเศษ11ส่วน9บวกด้วย นำเศษ7ส่วน3คูณด้วย3ทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ ได้เท่ากับเศษ11ส่วน9บวกเศษ21ส่วน9นำตัวเศษบวกกันตัวส่วนคงเดิมนะคะ ได้เท่ากับเศษ32ส่วน9หรือ3เศษ5ส่วน9นั่นเองค่ะ ดังนั้น1เศษ2ส่วน9บวก2เศษ1ส่วน3จึงเท่ากับ3เศษ5ส่วน9ค่ะ ต่อไปนะคะ หาผลลบของ3เศษ3ส่วน5ลบ1เศษ7ส่วน10ทำอย่างไรดีคะ น้องแก้วตาค่ะ เขียนจำนวนคละในรูปเศษเกิน แล้วลบเศษส่วนนะคะ3เศษ3ส่วน5ลบ1เศษ7ส่วน10เขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินได้เท่ากับเศษ18ส่วน5ลบเศษ17ส่วน10ตัวส่วนยังไม่เท่ากัน จึงนำเศษ18ส่วน5คูณด้วย2ทั้งตัวเศษและตัวส่วน แล้วจึงลบกับเศษ17ส่วน10ค่ะ ได้เท่ากับเศษ36ส่วน10ลบเศษ17ส่วน10นำตัวเศษลบกันตัวส่วนคงเดิมนะคะ ได้เท่ากับเศษ19ส่วน10หรือ1เศษ9ส่วน10ค่ะ ดังนั้น3เศษ3ส่วน5ลบ1เศษ7ส่วน10จึงเท่ากับ1เศษ9ส่วน10ค่ะ ต่อไปนะคะ จำนวนคละในรูปเศษเกินก่อน แล้วจึงหาผลบวกหรือผลลบค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ การบวก การลบ เศษส่วน จำนวนคละ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ